สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ คลิปนี้เป็นของประจำวันที่ 18 ถึง 24 สิงหาคม 2568 การดูดวงเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด ไม่ได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และอะไรที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าละกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในสัปดาห์นี้ไพ่เขาอยากบอกอะไรบ้าง ใบแรกเป็นพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระพุธ ใบที่สองเป็นพระอาทิตย์กับพระอังคาร ใบที่สามคือพระจันทร์กับพระพุธ ทีนี้เราเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ ในเรื่องการทำงานเนี่ย คุณจะต้องมีการติดต่อสื่อสาร ทั้งกลางวันทั้งคืน ทีนี้กลางวันทั้งคืนเนี่ย มันมองได้หลายเรื่องเนาะ อาจจะมีการต้องเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนไหมที่เวลาไม่เหมือนกับ บ้านเราอะไรก็ได้ หรือ ถึงเราไม่ไปเนี่ย เราอยู่กับที่เราต้องมีการส่งพวก อีเมล ลักษณะนี้หรือเปล่า ก็คือ ในการงานคุณนะ รวมถึงการงานของบางคนเนี่ย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ต้องดูที่หน่วยงานของคุณด้วย หรือบางคนเนี่ย การงานคุณเองต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ในการแก้ไขปัญหาของเรื่องการงานเนี่ย ก็มองว่า ให้คุณเนี่ยใจเย็น เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นกับคุณเอง อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ หรือผู้ร่วมงานก็ได้ หรือบางคนจะต้องมีการ เดินทาง ไปพบปะสังสรรค์กับผู้หลักผู้ใหญ่เองได้เหมือนกัน หรือบางคนน่ะอาจจะมีการไปออกงาน เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ย อาจจะไปดูโครงการโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย แล้วคุณเนี่ยอาจจะได้พบเพื่อนใหม่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณนะ ในเรื่องของการงาน ก็ต้องไปดูว่า เป็นข่าวดีเรื่องอะไร ถ้าบางคนเนี่ย อาจจะรอฟังอะไรอยู่ล่ะ มีข่าวดีอะไร แต่ละคนนี่แตกต่างกันไปนะเรื่องข่าวดีอะ แต่มองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานนี่แหละ แล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ในเรื่องของอุบัติเหตุในการทำงานค่ะ ก็สำคัญเหมือนกันนะ รวมถึงคนที่ทำพวกสื่อออนไลน์ คนค้าขายต่างๆเนี่ย พวก ค้าขายออนไลน์เนี่ย ยังไงงานคุณต้องขายทั้งกลางวันทั้งคืนแน่นอน อาจจะมี ทำให้เขาเรียกว่า มีเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเรื่องของการเงินบ้าง การเงินน่ะได้มาจากความขยันความอดทนของคุณเอง ได้จากหน้าที่การงาน ได้จาก การใช้คำพูดของคุณ หรือการทำสื่อออนไลน์ การค้าขายออนไลน์เองก็ได้ค่ะ บางคนถ้าการเงินคุณมีการติดขัดเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนฝูงของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของอะไรบ้าง ค่ารักษาพยาบาลก็ได้ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางเอง หรือค่าใช้จ่ายการซื้อของออนไลน์เองได้เหมือนกัน ก็ถ้ามันมีเงินอะไรเข้ามาก็บริหารจัดการกันให้ดีๆนะคะ เงินจะได้พอใช้ทั้งเดือนนี้นะ ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ ถ้าในเรื่องของความรักบ้างความรักเนี่ย คนมีคู่ มีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันดี มีการพูดจากันดีๆ หรือบางทีบางคู่นะ ต้องบอกว่าบางคู่อาจจะไม่ค่อย ได้พบเจอกันเนื่องด้วยจากอะไรล่ะ เวลาการทำงานไหม มีการเข้ากะกลางวันกลางคืนกันหรือเปล่าของแต่ละคู่นะ แล้วบางคนเนี่ย เรื่องคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีการพากันเดินทางท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆก็ได้ หรือ บางคู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความใจร้อน การหึงหวง ของแต่ละคนนะ อันนี้ก็ดูกันให้ดีๆนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย คุณจะเจอคนจากการติดต่อสื่อสารการเดินทาง หรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ แม้กระทั่งเพื่อนฝูงคุณน่ะอาจจะแนะนำให้คุณเองก็ได้ หรือคุณได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังว่าบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นคู่กัดก็ได้ นี่คือคนโสดนะคะ ในเรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง ใบหน้าศีรษะ ไมเกรน ออฟฟิศซินโดรม อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ สายตา ความดัน เบาหวาน เลือด หัวใจ แขน ปาก ท้อง กระเพาะ ระบบน้ำย่อยอาหาร กรดไหลย้อน หน้าอก ระบบต่อมน้ำเหลือง ระบบขับถ่าย ก็ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ